นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอเจริญสุขสวัสดี ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ช่วงต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งใจสดับฟังพระสัทธรรม ตามกาลเวลาอันสมควร กาลเวลานี้บางท่านก็ว่างจากภาระ บางท่านก็อาจจะติดภาระอยู่ แต่ก็สามารถที่จะติดตามศึกษารับฟังในกาลเวลาอันที่เหมาะสมสำหรับแก่ตน ช่วงเวลานี้ก็ใกล้วันสิ้นปี ปีเก่ากำลังจะย่างก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี จนถึงปลายปีแล้ว เป้าหมายทางโลก การงานการศึกษาการเล่าเรียน พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างไรบ้าง แม้แต่ทางธรรมในการเจริญกุศลสั่งสมบารมี ทานศีลภาวนา บุญกิริยาวัตถุทั้งสามประการ ได้ภาคภูมิใจกับกุศล หรือว่าอิ่มอกอิ่มใจหรือว่าประทับใจ แต่จะบุญกุศลไหนๆก็ตามทีเถอะ ขอให้ได้ทำได้ติดต่อต่อเนื่อง ตรึกนึกถึงอยู่บ่อยๆ ก็ถือว่าได้เติมเพิ่มบุญกุศลให้กับตนเอง ชีวิตของเราท่านทั้งหลายก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยคุณงามความดี การฝึกฝนอบรมตนเพื่อการพัฒนาจิตใจให้อยู่ในโลกนี้ได้ ถ้าจิตใจคับแคบเห็นแก่ตัว จะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีแต่ปัญหา มีแต่ความเดือดร้อน เพราะเป็นสิ่งจำเป็นมากที่จะต้องได้รับความอบอุ่นทางด้านจิตใจ ก็ต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องประพฤติ เป็นเครื่องปฏิบัติ มิฉะนั้นก็จะทำให้คนเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน ไม่รู้จักเสียสละแบ่งปันแม้แต่ในคนในครอบครัว ถ้าไม่มีน้ำใจไม่เสียสละแบ่งปันซึ่งกันและกันแล้ว มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ เราคิดง่ายๆว่านะ ขั้วบวกกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่หลายๆลูก ถ้าเราจะมาใช้งานด้วยกัน ก็จะต้องอาศัยการต่อพ่วง ก็คือเอาบวก มาต่อกับขั้วบวก เอาลบมาต่อกับขั้วลบจึงจะใช้งานด้วยกันได้ แต่ถ้าต่อผิดขั้ว เอาบวกกับลบมาต่อกันมันก็จะเกิดการช็อตกัน อันนี้ก็เป็นอุปมาอุปไมยเป็นข้อเปรียบเทียบ ชีวิตของแต่ละท่านของแต่ละคน หรือการคบเพื่อนหรือการใช้ชีวิตคู่ ก็จะต้องมีพฤติกรรมคล้ายๆกัน ถ้ามีอัธยาศัยมีพฤติกรรมไปในทางบวก คือชอบในบุญในกุศลชอบในคุณงามความดี มันก็จะไปด้วยกันได้ แต่บางคนมีอัธยาศัยไม่ตรงกัน มีความคิดความอ่านมีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน คนหนึ่งก็เห็นแก่ตัวอีกคนหนึ่งก็เห็นแก่เสียสละ เพื่อประโยชน์ มันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ท่านจึงบอกว่าถ้า บุคคลจะเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตร ก็จะต้องมีพฤติกรรมคล้ายๆกันถึงจะไปร่วมกันได้ คนที่มีศรัทธามีความเชื่อ ในสัจธรรมคำสอนเหมือนกัน เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วชาตินี้ชาติหน้ามี พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เมื่อมีความเชื่อความเห็นในสัจธรรมความเป็นจริงอย่างนี้ เชื่อเหมือนกันก็อยู่ด้วยกันได้ มีศีล การเป็นอยู่ร่วมกัน ไม่เบียดเบียนเข็นฆ่าลาวีกัน มีเมตตาต่อกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบ หรือคดโกง ลักขโมยทรัพย์สมบัติข้าวของที่เขามีอยู่ ประพฤตินอกใจ ของกันและกัน พูดโกหกส่อเสียดคำหยาบ ไม่สามารถที่จะทำเหมือนกันได้ ตลอดถึงดื่มเหล้าเมาสุรา ถ้ามีพฤติกรรมไม่เหมือนกันก็เหมือนกับเอาขั้วบวกกับขั้วลบ เจอกันทีไรก็สปาร์คช็อตกัน เมื่อมีศรัทธาก็มีศีล มีศีลแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่มีน้ำใจคือแบ่งปัน ท่านเรียกว่าจาคะ การเป็นอยู่ด้วยกันนี่ ก็จะต้องมีน้ำใจเสียสละแบ่งปัน จะมาตระหนี่ถี่เหนียวอีกคนหนึ่ง หวงแหนตระหนี่ถี่เหนียว เห็นแก่ตัว ก็จะไปอยู่กับคนที่มีน้ำใจ ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ไปกันคนละทาง อันนี้เราท่านทั้งหลายก็ที่เคยมีประสบการณ์ชีวิตครอบครัวก็คงจะรู้ดี ว่าถ้ามันมีความคิดเห็นแตกต่างกัน มีปัญญา ความฉลาด สติปัญญา ความรู้ความสามารถต่างกัน มันก็ยากที่จะไปด้วยกันได้ เอาไปมาก็จะยกตนข่มเขา ข้านี่เก่ง ข้านี่ดี ผลสุดท้ายแล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะทิฏฐิความเห็นมันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับขั้วบวกกับขั้วลบนั่นแหละ ถ้ามันมาประกันชนกัน มีอัธยาศัยไม่เหมือนกันก็ไปด้วยกันไม่ได้ อันนี้ทั้งทางโลกและทางธรรม บุคคลผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรม ชอบเจริญธรรม ชอบความถูกต้อง ไม่อิจฉาริษยา ตระหนี่หวงแหน โกรธ อาฆาตพยาบาทผู้อื่น แต่กับอีกบุคคลที่ตรงกันข้าม มีอัธยาศัยเมตตา มีความกรุณา มีความมุทิตายินดีกับผู้อื่น เมื่อมีอัธยาศัยอย่างนี้จะไปอยู่ร่วมกับบุคคลที่มีอัธยาศัยตรงกันข้ามเป็นไปไม่ได้เลย นั้นเราเจอบุคคลผู้ที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นไงว่าเป็นบุคคลผู้ชอบประพฤติปฏิบัติธรรมในสุจริตธรรม บุคคลนั้นก็จะต้องควรปรับตัวให้เหมือนกับเขา ให้เหมือนกับท่าน ถ้าปรับตัวไม่ได้ ก็อยู่ร่วมกับท่านไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ นี่จะเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ พฤติกรรมการกระทำการเป็นอยู่นั่นแหละ มันจะเป็นเครื่องแยกด้วยตัวของมันเอง เหมือนกับคนที่ชอบกินเล่นเที่ยว อบายมุข ก็จะไปเข้ากลุ่มเข้าหากับบุคคลที่มีอัธยาศัยชอบนิสัยอย่างนั้น แต่ถ้าบุคคลใดที่มีอัธยาศัยชอบความสงบ ชอบความเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักขโมย ไม่เห็นแก่ตัว อย่างนี้เป็นต้น ก็จะไปเข้าหากลุ่มกับบุคคลเช่นนั้น เราสามารถที่จะเลือกชีวิตเส้นทางของตนเอง จุดยืนของตนเองเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจน ถ้าบุคคล ทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราแล้วทำให้เราเดือดร้อนใจ ไม่สบายใจ นะจากความไม่สบายใจ ก็เป็นความไม่ผาสุกอยู่ร่วมกันก็ไม่ผาสุก พระบรมศาสดาจึงได้วางหลักพระวินัย เมื่ออธิกรณ์เรื่องราวเกิดขึ้น จะต้องรีบระงับอธิกรณ์ ถ้าไม่ระงับแล้วมันก็จะบานปลายให้เกิดความแตกแยกในหมู่สังฆะหมู่พระสงฆ์ เพราะความสามัคคีของหมู่คณะนี่นำมาซึ่งความสุข แต่ถ้าไม่สามัคคีกันแล้วก็อยู่แบบทุกข์ๆยิ่ง เป็นนักบวชนะหรือเป็นฆราวาส จะต้องไปทะเลาะกับคนนั่นคนนี้มันไม่คุ้ม นะไม่คุ้มกับชีวิตที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เพราะการทะเลาะวิวาทนี่ก็มีอยู่ทั่วไปในโลกทุกระดับทุกสังคม อย่างในปัจจุบันนี่ก็มีให้เห็น ตั้งแต่เริ่มในครอบครัวในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอตลอดถึงระดับประเทศ จนถึงเกิดสงครามระหว่างประเทศตลอดกันการทะเลาะแบบระดับโลกเป็นสงครามโลกก็มีให้เห็น การทะเลาะวิวาทเหล่านี้มีการเกิดขึ้นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้อย่างไร แล้วก็พิจารณาเรื่องนี้ท่านก็แยกออกว่า ยกตัวอย่างเช่นเจ้าศากยะพระองค์หนึ่ง ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่ใต้ต้นมะตูม ในป่ามหาวันเมืองกบิลพัส ได้ ยื่นเอา ไม้เท้าเนี่ยค้ำคาง มันเขาว่า ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาไม้เท้าเนี่ย ไม้เท้าก็คงจะยาวพอสมควรพอยืนค้ำคาง แสดงกิริยาการไม่เคารพแล้วก็สนทนากับพระผู้มีพระภาคก็เขา มองเห็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นชาวสักยะ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็เลยถือตัวอย่างนั้น เมื่อสนทนากันเรื่องอื่นๆพอสมควรแล้วก็จึงถามขึ้นว่า พระสมณะโคดมมีวาทะอย่างไรมีปกติกล่าวอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า บุคคลกล่าวอย่างไร ไม่ต้องโต้เถียงกับผู้อื่น เรามีปกติกล่าวอย่างนั้น คือไม่ชอบมีวาทะชอบโต้เถียงกับผู้อื่น พุทธองค์ไม่ปรารถนาเช่นนั้น นั่นนี่ก็มีปกติของพุทธเจ้าอยู่แล้ว พระพุทธองค์ทรงพยายามที่จะหลีกเลี่ยงวาทะ ในเจ้าสักยะคนนี้พูดง่ายๆว่ามาหาเรื่องวิวาทที่จะโต้วาทะกัน คือการกล่าวโต้เถียงแข่งแย่งเพื่อที่จะเอาชนะกัน ทรงแสดงว่าคนที่ต้องพูดจาโต้เถียงกันเพื่อเอาชนะกันก็เพราะยังมีกิเลสคือกามอยู่ ความคะนองและตัณหา โดยปกติชาวบ้านกันนะทะเลาะกันก็เพราะเรื่องกาม คือแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในสิ่งที่น่ารักน่าชอบใจน่าปรารถนา ส่วนสมณะนักบวชหรือพระภิกษุนี่ทะเลาะกันเพราะทิฏฐิคือความเห็น คือความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นของตน ยึดมั่นถือมั่นในลัทธิของตนว่า ในว่าถูกต้องของคนอื่นผิดหมด อันนี้หมายถึงพวกนักบวชในลัทธิต่างๆในศาสนาต่างๆ สรุปง่ายๆว่าให้เข้าใจง่ายๆว่าฆราวาสทะเลาะกันเพราะเรื่องกามเนี่ยในสิ่งที่น่ารักน่าชอบใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็มีต้นเหตุมาจากกามคุณ แข่งแย่งชิงดี ของรักหักสวาท แต่ว่านักบวชบรรพชิตเนี่ยทะเลาะกันเพราะทิฏฐิคือความเห็น ยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิความเห็นของตนเองว่าถูกของคนอื่นว่าผิดก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาท เมื่อพระศาสดาตรัสตอบอย่างนี้ ทันดปานิสักยะ ก็สั่นศีรษะแล้วก็แลบลิ้น ทำหน้าผากย่นสามยอดสามย่นสามรอย สั่นศีรษะสั่นไปมาแล้วก็แลบลิ้น แล้วก็ทำหน้าผากย่น แล้วก็เอาไม้เท้ายันหลีกไปแสดงว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเขาว่าอย่างนี้ หรือว่าเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับรู้ข้อที่พระศาสดาตรัส ก็ซึ่งเป็นธรรมดา ที่คำของบัณฑิตหรือนักปราชญ์ย่อมไม่เป็นที่พอใจของคนพาล ถึงจะพูดพระสัทธรรมถูกต้องอย่างไร เมื่อใจของเขาเป็นพาลแล้วเขาไม่สามารถที่จะยอมรับ เรื่องราวเหล่านั้นได้ ก็เป็นเหตุทำให้ย้อนมาถึงตัวของเรา ถ้าใครที่พูดความจริง ที่มันถูกต้อง แต่เราไม่สามารถที่จะยอมรับได้เพราะมันขัดกับกิเลส ขัดกับความชอบใจไม่ชอบใจอันนั้นให้รู้เถิดว่าเรากำลังเป็นคนอันธพาล ยอมรับความจริงไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเนี่ยขอร้องให้พระกัจจายนะ ช่วยขยายความพุทธภาษิต ให้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น พระมหากัจจายนะก็ขยายความต่อไป เพราะมีตัณหา จึงมีมานะ มีตัณหามีมานะมีทิฏฐิเป็นแม่บทอยู่นั่นเอง สามอย่างนี้เรียกว่าปปัญจธรรม อกุศลที่ทำให้เนิ่นช้า ถ้าท่านได้ติดตามรับฟังที่ปัญหาของท้าวสักกะ ปปัญจธรรม เครื่องทำให้เนิ่นช้าเป็นบาป พระองค์ก็ได้ตรัสตอบเนี่ยเพราะ ตัณหามานะทิฏฐินี่แหละ เป็นแกนเลยแหละเป็นตัวยงเลยแหละ เพราะบุคคล จึงทะเลาะกันจับท่อนไม้ศัตราวุธ ถึงคำด่าสอดเสียดยุยงโกหก เมื่อปปัญจธรรมคือตัณหามานะทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการโต้เถียงทะเลาะวิวาทกัน ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ ในสังคมไหนในที่ไหนที่นั่นก็จะเกิดการวิวาทะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการแตกแยกขึ้นมา ตัณหาคือความทะยานอยากในกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ในความเป็นนั่นเป็นนี่ นะ และในความไม่ อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะความอึดอัดคับแค้นใจ คือมันไม่ได้ตามความอยากของตนเอง ไม่ได้ตามความปรารถนา อยากมากจน มีความ ฉุดรั้ง เอายับยั้งตัวเองไม่อยู่แล้วก็ทำไปตามความอยาก อย่างรุนแรง มานะคือความทรนงตน ความถือตัว ถือว่าเรานี่ดีกว่าเขา เป็นปมที่ เป็นเหตุให้ เห็นตนเองด้อยกว่าก็ไม่ยอมหรือว่าสำคัญว่าดีกว่าความถือเนื้อถือตัว ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนนั่นแหละ ทิฏฐิคือความเห็นผิด เห็นไม่ตรงตามความเป็นจริง เป็นเหตุให้ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผิด เมื่อต่างฝ่ายต่างยึดมั่นในความเห็นของตนโดยไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อทิฏฐิไปขวางกันอย่างนั้นแล้วมันเกิดความเห็นที่มันตรงไม่ตรงกันแล้ว ก็จะต้องทะเลาะกันแน่นอน ท่านมหากัจจายนะทรงเคยแสดงไว้ในที่อื่นๆก็มีอยู่นะ ในอังคุตระนิกายว่าคฤหัสถ์ทะเลาะกันก็เพราะเรื่องกามส่วนบรรพชิตหรือสมณะ ทะเลาะกันก็เพราะทิฏฐิ สรุปลงย่อก็ นี่แหละเพราะ โลภะ โลภะ ก็มีตัณหา มีทิฏฐิมีมานะ สามตัวนี้แหละ เป็นต้นตอ เมื่อไม่ได้ดังความปรารถนาไม่ได้ตามความอยากของตนเองแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้เกิดโทสะ เกิดการ ประหัตประหาร เกิดการด่ากัน ใช้คำหยาบวาทะที่ ไม่น่าฟังไม่น่า ก็พูดความจริงเพื่อที่จะให้ตนเองชนะ เพื่อที่จะถือเนื้อถือตนสำคัญตนว่า เจ้าของถูก อะไรมาก็เกิดการแตกแยกในหมู่ในสังคมนั้นๆนี่แหละเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นกิเลสเหล่านี้ ไม่ควรที่จะให้มันเกิดขึ้นมี ถ้ามันมีแล้วนะเราก็จะต้องหาวิธี ที่จะระงับมันอย่าให้มันเกิดขึ้น อันนี้ก็จะต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติ แต่คนพาลก็คือคนพาล จะไปร่วมอยู่กับคนพาลก็จะนำให้แต่ตนเองเกิดความ ไม่ผาสุก ถ้าเกิดว่าชีวิต สิ้นสุดจบลงตรงนั้นเกิดความไม่ผาสุกทางใจ แน่นอนละต้องมีอบายภูมิเป็นที่ไป ท่านคนโบราณจึงบอกว่า ห่างสุนัขให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างพาลาท่านว่าให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์ให้ไปไกลๆ เพราะอยู่ร่วมกับคนพาล เขามักจะหาเรื่อง ทำให้เราเกิดความไม่ผาสุก ก็จะเกิดความเดือดร้อน อันนี้ เราเป็นพาลหรือเป็นบัณฑิต ก็ย้อนกลับมาทบทวนตนเองว่า กิเลสเหล่านี้ อยู่ในจิตในใจของตน มากน้อยแค่ไหน ก็จะต้องอาศัยการเจริญกรรมฐานนี้ก่อน เพื่อจะได้ รู้จักตัวตนของเรา จะได้อ่านตัวออก บอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวจริง ว่า เราทำในสิ่งที่มันขัดต่อพระธรรมวินัยขัดต่อคำสอนไหม หรือทำไปด้วย กิเลสตัณหาอุปาทาน มันก็จะเป็นตัวชักใยทำให้เราเดินทางผิดอย่างนี้ เพราะนั้น ท่านจึงบอกว่า ถึงเราจะไม่มีเพื่อนดี ไม่มีบริวารที่ไม่ดี ถ้าเขาไม่ได้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในพระสัทธรรม ก็ไม่ควรที่จะอยู่ที่นั่น เพราะอยู่ไปแล้วเป็นเหตุให้เกิดบาปเกิดอกุศลเอาไปมาอัธยาศัยนิสัย มันก็จะคอยตามไป เหมือนกับบุคคลเหล่านั้นแหละคือมันเลียนแบบกัน เหมือนกับ ต้น มะม่วงที่มีรสหวาน แต่พอเมื่อเขาเอา พืช พวกที่มีพันธุ์ขมๆนะบรเพชรเนี่ยไปปลูกแล้วก็พันต้นมะม่วง มันก็เป็นเหตุทำให้มะม่วงจากที่หวานก็กลายเป็นขมได้ ฉะนั้นการได้อยู่กับบัณฑิต คนดี มีพฤติกรรมมีสุจริตธรรม ก็ให้ตั้งใจที่จะ ประพฤติตามอย่างบัณฑิต ทำเยี่ยงอย่างบัณฑิตแล้วชีวิตของเราก็จะเกิดความผาสุก เหมือนกับว่า เขาเอา ใบไม้ แล้วก็ไปห่อกับของหอม หรือกล่องผ้าอบ เก็บของหอมเอาไว้ มันก็พอได้กลิ่นหอมจากของหอมนั่นแหละ เมื่อเราอยู่ใกล้บัณฑิตแล้วนิสัยความคิดความอ่าน อัธยาศัยก็จะเอนเอียงไปกับบัณฑิต เพราะนั้นกัลยาณมิตรจึงเป็นทั้งหมดของคุณงามความดี เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เมื่อเราได้เจอบัณฑิตแล้ว เนี่ยพยายามที่รักษาเอาไว้ ประพฤติปฏิบัติตามอย่าให้ทิฏฐิมานะกิเลสตัณหามันครอบงำ แล้วทำให้เราพลาดจากบัณฑิต ดูอย่างที่ สุนัขขตะฤชวี บวชในสำนักของพระพุทธเจ้า เดินตามพระพุทธเจ้าแท้ๆ แต่ให้ทิฏฐิมานะของตนเอง ครอบงำใจ เดินตามพุทธเจ้า เมื่อตนเองปรารถนาอยากจะให้พุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ พระองค์ก็ไม่ได้ทรงแสดงเพราะมันไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรม ก็เกิดความไม่พอใจ โกรธแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าดูสิ เดินตามพระพุทธเจ้าแท้ๆ แต่ด้วยตัณหาทิฏฐิมานะของตน ก็เลย สละบอกคืน พรหมจรรย์บอกคืนสิกขาไม่เคารพนับถือพระพุทธเจ้าแล้วผู้แน่ว่าสึก แล้วก็ไปเข้ารีตเดรัจฉี แล้วก็ไปเที่ยวบอก พวกปริพาชกพวกลัทธิอื่นๆว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ดีจริงไม่ได้ตรัสรู้จริงฉันไปอยู่มาแล้วไปโฆษณาไปทั่วไปหมด แม้แต่พระบรมศาสดาก็ยังเจอสิ่งเหล่านี้แต่ว่า ทองก็ย่อมเป็นทองอยู่วันยังค่ำ พระพุทธเจ้าก็เป็นพระพุทธเจ้าอยู่วันยังค่ำแหละ แต่ว่าอย่าให้พวกกิเลสตัณหามานะทิฏฐิเนี่ย มันครองใจทำให้มืดมน โมหะครอบงำก็อาจจะมีพฤติกรรม ประทุษร้ายตัวเองด้วยการกระทำคำพูด นะพูดกับบุคคลที่ ไม่ประทำประทุษร้ายตอบเหมือนกับซัดทรายทวนลมเหมือนถมน้ำลายลดฟ้า ก็ให้เกิดทุกข์เกิดโทษเกิดความเดือดร้อน เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงต้องย้อนกลับมาดูตัวเอง ดูลมหายใจเข้าออกดูกิริยาการ มันจะได้รู้เท่าทันความคิด ไม่ดำริผิด จะได้ตรงต่อพระสัทธรรมจะได้นำตนเองให้พ้นทุกข์ได้ ช่วงท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาเห็นสมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้เราท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจผ่องใส ปลอดภัยใจเย็นเห็นธรรมมั่งคั่งร่ำรวยโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ